วันนี้นั่งกินข้าวเช้าเอ่อ กับใส่นมถั่วเหลืองเอาจ้า โอ้ นางกาบเบี้ยผักใหม่อีกจ้าทุกคน อันนี้อันแรดิช อันนี้อีหยังเนาะนางจำบ่ได้ค่ะทุกคนหลายอย่างเลย อันนี้เป็นถั่ว ถั่วยักษ์ <laughs> จ้ากำลังเกิดเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็เป็น ต้นบักพริกนางจ้ายังต้นน้อยๆอยู่ค่ะทุกคน นี่ <laughs> หายางมาพอดี <laughs> ฝนจะออกงานแต่เช้าเลยมื้อนี้ นี่ ไอ้ทาสีผนังกำแพงอ่ากำแพงค่ะทุกคนไอ้ทาสีกำแพงซ้ำอีกรอบนึงเนาะจ้าเนาะ ค่ะ อืม สวยเลยค่ะทุกคนสวยมากเลย เพื่อนบ้านกระทาคือกันข้างนั่นเนี่ยทุกคน <laughs> สวยมาก ดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้งามงามค่ะทุกคน สีชมพู แต่มันจะอยู่สูงไปหน่อย นี่ นี่ค่ะทุกคน ไอ้ ทาสีรั้ว ด้านนั้นเสร็จแล้วค่ะ มันจะทุกคนโอ้ สวยมากเลย เหลืออีกฝั่งนี้นะคะ ยังบ่ทันได้แล้วจ้ะทุกคนยังบ่ทันได้แล้ว ทุกคนมื้อนี้ เลิกงานแล้วมาทาสีบ้าน ทาทาสี หัว ซอยอ้ายเนาะจ้าเนาะก็จะซอยอ้ายเฮ็ดงานกันเด้อค่ะทุกคน เหลืออีกเยอะเลย อ้ายเฮ็ดผู้เดียวตอนนั้นไปทำงานเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวนั้นก็จะซอยอ้ายเฮ็ดงานจ้าทุกคน เดี๋ยวค่อยเจอกัน ค่ะทุกคน ให้ซื้อสีมาอีกถังแล้วค่ะ ของอ้ายถาดนั่นของนางถาดนี่ อันนี้เป็นส่วนของหน้าบ้านค่ะทุกคน โอ้ มากเลย ก็จะทาสีครีมนะคะเนาะ อันนี้ส่วนทางหน้าบ้านนะจ๊ะเนาะ เออ ทุกคน อ้ายทำความสะอาดกำแพง โอ้ลมพัด เสร็จแล้วค่ะทุกคนข้าวแลงนาง ผัดไก่น้ำมันหอยจ้า อ้ายบ่กินข้าวเนาะจ้าเนาะอ้ายกินแต่ แกมักกัน แบบ กินแต่ผักนะคะทุกคนกินแต่ผักเนาะกินแต่กับนะจ้าเนาะบ้านเราเอิ้นก็กินแต่กับนะจ้าเนาะนางมื้อนี้นางผัดน้ำมันหอยจ้ะมาจ้ามากินข้าวแลงนำนางค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน สีทาทาพวกนางพากันทาสีหัวนะจ๊ะเนาะ ทาสีทำรั้วใหม่นะคะทุกคนฉาบให้เขาฉาบเอ่อคลิปก่อนเนาะจ้ะเนาะนางอันที่นางลงไว้ก็เห็นเขาเจ้าฉาบเป็นตะกี้มันเป็นแค่เป็นอิฐบล็อกซื่อๆนะ นี่ก็ฉาบปูน ลงไปแล้วก็พวกนางก็ลงสีสามรอบแล้วค่ะทุกคนลงได้สามรอบแล้ว โอ้ยนี่ค่ะ สวยมากค่ะทุกคนสวยงามมากเลย สีดำนะคะทุกคนสีดำหัวนางสีดำ หน้าบ้านก็จะอีกสีหนึ่งด้วยจ้ะ เอิ้น two tone แล้วนะตอนนี้นางเอิ้นเป็น two tone แล้วค่ะทุกคนค่ะทุกคน ข้างนึงเป็นสีดำค่ะทุกคนเพราะว่าต่อไปอนาคตผู้นางจะเฮ็ดตรงนี้จะเป็นจะเป็นประตูนะจ้ะเนาะเป็นสีประตูกันข้างหน้าก็จะเป็น สีครีมค่ะทุกคนเขาเอิ้นสีอหย่างเนาะดอก สีแมกโนเลียค่ะทุกคนแมกโนเลีย แมกโนเลียดอกแมกโนเลียเนาะจ้ะเนาะนู้นค่ะทุกคน พากันทาไปฮอดพูนแล้วค่ะ อันนี้ ดอกอันบลูเบลค่ะทุกคน เขา เกิดอยู่ข้างบ้าน <laughs> งามค่ะทุกคนงามงาม ดอกเขาแม่งามงามมันมีหลายสายพันธุ์จ้ะตัวนี้บลูเบลเนาะจ้ะเนาะมีหลายสายพันธุ์มีสายแบบแบบดอกน้อยๆก็มีดอกใหญ่ๆก็มี อีกหน้าบ้านก็อีกพันธุ์หนึ่งนะคะทุกคนอันนี้อยู่ข้างบ้านอยู่แบบ ตามซอกหินอยู่นะจ๊ะ งามค่ะทุกคนงามงามเขาสวยมากเลยนะ สวยสวยค่ะทุกคน นางละมักนางมักอยู่ในป่าที่เขาเอาเป็นเป็นทุ่งเนาะจ้ะเนาะเป็นทุ่งดอกบลูเบลนะคะ ทุกคนจะม่วงไปทั้งทุ่งเลย สวยมาก มาเบิ่งอ้ายเฮ็ดงานค่ะทุกคน เลื่อยไม้เอาไปเฮ็ดฟืนเนาะจ้ะเนาะเอาไปดังไฟ จ้ะทุกคนข้าวแลงอ้าย ไก่ผัด อ่า พริกแกงเนาะจ้ะเนาะพริกแกง ไก่ผัดพริกแกง อ่าเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก พริก แกงอ่า น้ำพริกอ่าพริกเผาค่ะทุกคนพริกเผานมสดเออนางก็เว้าบ่ถูกจ้าทุกคนมาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำนางอันนี้ของอ้ายเนาะจ้าเนาะทุกคน ข้าวเหนียวนางจ้า หวดน้อย ติปิติปิติหมี <laughs> หวดน้อยค่ะทุกคนข้าวเหนียวนางสุกแล้วจ้า ได้แกงอ่อมไก่ผักรวมนะคะ ทุกคนนางใส่ทั้งบวบฝรั่ง ทั้งกะหล่ำดอกจ้า มาจ้ามากินข้าวแลงนำนางค่ะทุกคนมื้อนี้ออกมาย่างเล่นข้างนอกกับอ้ายค่ะทุกคน
Getting the what, sorry?
พี่สาวโทรมาพอดีก็เลย
Oh, well, we went with you in
ได้ถ่ายเนาะจ้ะเนาะ
Yeah, yeah, yeah.
ข้างล่างนั่งเป็น เครื่องเล่นเด็กน้อยอะจ้ะ ข้างหน้านั้นเป็น
Um, oh, what, the Welsh Arch or the um, Greys?
ทะเล
Waterway.
โอ้ยอยากจะบิน
You have to message that to me because I'll forget.
นั่นค่ะทุกคน
And I'll
มีคน เงียบเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้ากลับบ้าน
Lost in lots then. I just have to keep working. So, so, so.
อืม
Yeah.
อืม อันนี้จะ เป็นท่าเรือนะคะ เป็นท่าเรื อ
That house is amazing.
ตรงนี้มื้อนี้คนเงียบเงียบค่ะทุกคน ว้าว เรือหาปลาค่ะทุกคน ถ่ายวิดีโออ้าย <laughs> เรือค่ะทุกคนฝั่งนี้เป็น เป็นทะเล ทาง ทางเข้าไปอ่ามารีนา ทางออก ทะเลทางนั้นจ้ะ
Gonna pop the lid.
โอเค ไม่หิวอ้ายหิวข้าวแล้วค่ะทุกคนหัวกันมานั่ง หิวข้าวแล้วว่าซั่น ช่วงนี้คนบ่หลายจ้ะ ถ่ายได้ ถ่ายได้นะคะ ถ่ายวิดีโอจ้ะเนาะ มื้อนี้อ้ายทวงอ้ายทวงสร้อยสร้อยที่อ้ายซื้อให้ ตอนไปเที่ยวนะจ๊ะ อ้ายมีการขยับกล้องให้พร้อมค่ะทุกคน อ้ายว่าระวังโทรศัพท์ตกว่าซั่น ทุกคนวันนี้อ้ายจะไปมัลดีฟส์แล้วโอ้พรุ่งนี้ <laughs> ก็อยู่คนเดียว สนุกกินปลาร้าปลาแดก สนุกกินปลาแดกค่ะทุกคนอ้ายบ่อยู่ ทุกคนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น harbor นะคะ ข้างๆเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้คนเงียบค่ะทุกคน เขาเจ้ากลับบ้านหมดแล้ว holiday หมดแล้วมั้ง เนาะ ช่วงนี้
Yeah, it was crazy, really, wasn't it, Easter?
Yeah. บรรยากาศตอนนี้ค่ะทุกคนเงียบมาก เงียบคักเงียบแน่จ้ะตอนนี้บ่ฮอดจะบ่ค่อยจะมีคนนั่งอยู่ร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะอยู่ผับไปค่ะทุกคนไปเดิน กลับบ้านกัน อันนี้ก็จะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ท่านก็จะเป็นในเมือง <laughs> วิดีโอเจ้าของ <laughs> อ้ายอ้ายบอกว่าอ้าย บ่เห็นหัว
Half my head.
<laughs> บ่เห็นหัวอ้ายมันเป็นไงวะก็เดินข้ามนะคะ ทางม้าลาย ก็จะสั่นจักหน่อย <laughs> ค่ะทุกคนข้าวแลงอ้ายสเต็กเนื้อค่ะทุกคน มาแล้ว มาแล้วนะคะ ของนางก็จะเป็นสุกี้วุ้นเส้นหมูสับจ้า ทุกคนมากินข้าวนำนางค่ะ
Cloudier conditions. Now, on